รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสอดรู้นะครับรายการที่จะพามาเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังของอาชีพต่างๆหรือเรื่องราวที่คนในสังคมให้ความสนใจวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการดูแลนะครับนั่นก็คือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงการที่เราจะนำผู้สูงอายุนะครับเข้ามาอยู่ในการดูแลหรือที่เรียกกันว่าเป็นที่พักพิงของผู้สูงอายุนั้นจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไรวันนี้เรามากันที่บ้านแทนคุณครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมเดินทางเข้ามาแล้วครับที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงบ้านแทนคุณนะครับและผู้ที่จะมาพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่แดนนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปุญญพัฒน์ขันทองนะฮะเรียกสั้นๆกันพี่แดนแสดงว่าผู้สูงอายุที่นี่เขาเรียกพี่แดนกันว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ แดนเนี่ยแหละค่ะ
เป็นน้องแดนอะไรอย่างนี้
น้องแดนบ้างค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับพี่แดนวันนี้เนี่ยเราเดินทางเข้ามาอยากดูแลอยากรู้ข้อมูลด้วยกับการดูแลผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยสำหรับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงขยายความตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันสักนิดนึงอ่ะ มันเป็นศูนย์อะไรยังไงดูแลใครบ้าง
อืมในเรื่องของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแล้วก็ผู้มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยนะคะจะเป็นบริการที่รับดูแลทั้งผู้สูงอายุ
ครับ อืม
ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยระยะพักฟื้นค่ะที่อาจจะมีการพักประจำหรือไปกลับค่ะ
ครับ ครับผม
อาจจะดูแลต่อเนื่องตลอด24ชั่วโมงหรือบางเคสก็คือเราจะดูแลเป็นรายวันค่ะแล้วแต่ศูนย์แต่ละที่
อื ม คือ ปัจจัยที่ทำให้มีผู้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยก็อาจจะเกิดจากลูกหลานไม่มีเวลาดูแลอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ส่วนหนึ่งค่ะ
อืมแล้วคือคนไข้เนี่ยปัจจุบันเนี้ยมีเยอะไหมครับพี่แดน
มีปริมาณค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าแนวโน้มของผู้สูงอายุอะค่ะในปัจจุบันมีปริมาณเพิ่มขึ้นเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าต้องเกริ่นก่อนเนาะเรื่องของอัตราส่วน
อือฮึ ครับ ครับ
ประชากรของประเทศไทยแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกค่ะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
อัตราของเด็กทารกแรกเกิดวัยทำงานจะมีปริมาณลดลงแล้วก็จำนวนของผู้สูงอายุอะค่ะมีปริมาณเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ทีนี้มันก็ จะทำให้ เกิดเรื่องของภาวะผู้สูงอายุ
อืม
มีเรื่องที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะก็จะมีการพึ่งพิงเกิดขึ้นแต่ด้วยความจำเป็นของลูกหลานที่ต้องออกไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้
ครับ อา ครับ อืม
เป็นประเด็นที่ต้องมามีการจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุขึ้นมาค่ะ
ครับ อย่างนี้คือที่เรารู้จักกันว่าเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุใช่ค่ะ
เราก้าวเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่มันจะก้าวเข้าไปในสังคมผู้สูงอายุในระดับแบบสุดยอดด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งมีจำนวนของผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ มากขึ้นใช่ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยในเรื่องของการวางแผนดูแลมีไหมครับที่ผู้สูงอายุเขามีการจัดสรรมาตั้งแต่ในช่วงวัยก่อนว่าอ่ะเดี๋ยวช่วงบั้นปลายชีวิตเขาก็จะเข้าสู่ศูนย์พักพิงแบบนี้
มีค่ะในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด2ประเภท 1ประเภทที่เกิดเหตุฉุกเฉินเจ็บป่วยฉุกเฉินไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยเราญาติไม่สะดวกที่จะดูแลก็จะมาให้ทางศูนย์ดูแลในเรื่องของ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม
กิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเต็มรูปแบบหรือในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความ
ครับ
healthy อย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีอันนี้เขาก็จะมีการเตรียมตัวอย่างเช่นพอเกษียณละวัยเกษียณ
อา ครับ อืม
ไม่อยากเป็นภาระของลูกหลานหรืออยากจะมีเพื่อนมีสังคมในวัยเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขอเข้ามาอยู่เองด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืม พี่แดนเองเนี่ยทำไมถึงมาทำศูนย์พักพิงล่ะคืออันนี้ผมถามในเรื่องของธุรกิจก็มีมากมายหรือว่าตัวพี่แดนเองคือมีความชื่นชอบหรือว่าดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วอะครับ
อืม ค่ะ คือตัวแดนเองเนี่ย
อา
ต้องบอกก่อนว่าจบปริญญาตรีสาขาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตค่ะแล้วก็จบเฉพาะทางเรื่องของการดูแลผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็ผู้สูงอายุ
ครับ ครับผม อืม ครับ
ทีนี้ เล็งเห็นว่า แนวโน้มเนาะมันเป็นเทรนด์ของผู้สูงอายุเนี่ยช่วงนี้กำลังมาแรงค่ะ
อืม ครับ อา
แล้วก็เราทราบถึงปัญหาเรื่องของการดูแลปัญหาญาติอย่างเงี้ยค่ะจากการพบเจอที่วอร์ดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็น
ครับ อืม
จุดเริ่มต้นของการสร้างศูนย์ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระในเรื่องของญาติ
ครับ ครับผม อะฮะ
ค่ะแล้วก็การ จัดรูปแบบเรียกว่าการจัดรูปแบบและการชีวิตของผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงอะค่ะให้มีศักยภาพมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผม อันเนี้ยผมถามแทนคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ความยากง่ายของการเริ่มต้น ในการทำเพราะว่าแน่นอนเราต้องทำธุรกิจที่ใช้เขาเรียกว่าผู้สูงอายุมาเป็นแบบตัวบ่งชี้ต่างๆนานาในเรื่องของอารมณ์ช่วงวัยด้วยนะครับความยากง่ายประมาณไหนครับ
อืม ใช่ค่ะ ความยากง่ายแล้วแต่เคสในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความ healthy รู้ตัวรู้เรื่องอันเนี้ย
ครับ อืม ครับ
เขาจะสามารถ บอกความต้องการได้ค่ะอันเนี้ย
อืม ครับ
ความต้องการแล้วก็เรื่องของกิจวัตรประจำวันต่างๆที่จะให้
ครับ
ผู้ดูแลนะคะมีการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สามารถแจ้งความประสงค์ของเขาได้ใช่
สื่อสารได้ นะครับ
แต่ถ้ากลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ติดเตียงอันเนี้ย
ครับ ครับ
จะต้องใช้กลุ่มของด้านของวิชาชีพมาช่วยในการดูแลค่ะมันก็จะมียากอีก
ครับ แสดงว่า
step หนึ่ง
ก็ต้องมีคนที่มีความรู้สามารถที่จะสังเกตนะพฤติกรรมของผู้สูงอายุเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรามีบุคลากรประมาณไหนเท่าไหร่ครับพี่แดน
บุคลากรในศูนย์นะคะที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยนะคะก็จะมี ต้องจบเขาเรียกว่าต้องจบการ เรียนเรื่องของบริบาลดูแลผู้สูงอายุซึ่งที่ศูนย์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ระดับค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
1จะเป็นเรื่องของผู้ช่วยเหลือคนไข้แล้วก็ 2ผู้ช่วยเหลือพยาบาลแล้วก็ซึ่งมีตัวแดนเองเนี่ยค่ะเป็นเจ้าของศูนย์เป็นพยาบาลวิชาชีพคอยควบคุมการดูแลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ ครับผมนะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราอยู่ในส่วนหน้านะเดินทางเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดต้อนรับมานั่งพักผ่อนพูดคุยกันได้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะให้พี่แดนพาเข้าไปด้านใน
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ไปดูกันซิว่าแต่ละส่วนนะคุณภาพเพราะว่าจากที่ผมสังเกตเลยเนี่ยตั้งแต่เดินทางเข้ามาความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะแล้วก็เรื่องของการจัดสรรสถานที่มีสวนพักผ่อนหย่อนใจที่บอกว่าเป็นพื้นที่สีเขียว
ใช่ค่ะ
ให้ผู้สูงอายุเองได้พักผ่อนด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้พี่แดนพาเรานะครับไปเดินชมกันสักนิดหนึ่งว่าที่ศูนย์นี้นะครับเขามีการดูแลผู้สูงอายุกันอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันที่หน้าศูนย์เนาะพี่แดนเนาะคือตั้งแต่ที่เราเดินทางมาถึงเราจะเห็นเลยว่าการจัดสรรพื้นที่นะฮะมีความสวยงามสะอาดสะอ้านนะฮะแสดงว่าเราก็คือมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลตลอด
ค่ะ ค่ะ ใช่
เราคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง
หนึ่งเรื่องของความปลอดภัยค่ะด้านหน้านะคะจะต้อง
อ่า ครับผม
มีการปิดรั้วตลอดเวลาเพราะว่าต้องจำกัดคนเข้าออกค่ะ
เออ ครับผม
เพราะว่าเคยมีประเด็นของเรื่องของมีผู้บุกรุกหรือการถูกทำร้ายจากข่าวต่างๆเงี้ยค่ะกรมสบสเขาก็เลยมีกฎเกณฑ์เริ่มตั้งแต่ที่ประตูเลยค่ะก็คือต้องมีประตูปิดแน่นหนา
อ่า ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็การเรื่องของความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งในก่อนที่จะเข้ามาในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอะค่ะ
อ่า ครับ
จะต้องมีการแจ้งให้ทราบค่ะถ้าเป็นของที่ศูนย์เองนะคะจะต้องมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเพื่อที่จะมีการเตรียมความพร้อมของผู้สูงอายุ
โอ้ ครับ
รวมทั้งท่านที่จะมาเยี่ยมเองและท่านอื่นๆด้วยเนื่องจากว่าการระบาดของโควิดก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม ครับ
และในปัจจุบันโควิดก็ยังมีอยู่
มันก็ยังมีอยู่เนาะแล้วก็
ใช่รวมถึงไข้หวัดใหญ่
กลุ่มผู้สูงอายุเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องดูแล
ต่างๆใช่ค่ะ ที่ต้องดูแลฉะนั้น1จะต้องมีการแจ้งล่วงหน้า2 จะต้องเตรียมเรื่องของการป้องกันเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือเตรียมมาให้เรียบร้อยและมีการตรวจ
ครับ ครับผม
ATK ก่อนที่จะเข้ามาด้วยค่ะ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวพี่แดนเราเดินเข้าไป
เชิญค่ะ
นะมันมีส่วนไหนบ้างที่ตอนนี้เราจะต้อง มาทำความรู้จักกันนี่คุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนหน้าส่วนแรก
ส่วนแรกนะคะจะเป็นเรื่องของเคาน์เตอร์ค่ะเคาน์เตอร์สำหรับติดต่อสอบถามข้อมูลค่ะแล้วก็แจ้งให้ทราบในการที่จะมาพบผู้สูงอายุ
ครับ ครับผม ครับ
ท่านไหนก็จะแจ้งไว้ที่ด้านเคาน์เตอร์แล้วก็จะมีน้องพนักงานค่ะเป็นคนพาไปนะคะ
ที่นี่เลย เดี๋ยวเดินเข้าไปกันอีกสักนิดนึงนะครับด้านในเนี่ยผมเห็นว่าจะมีทั้ง เครื่องปรับอากาศ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พัดลมเลย
ใช่ค่ะ
นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้สูงอายุเขาชื่นชอบในเรื่องของการนอนอากาศประมาณไหนพี่แดน
เรื่องของการระบายอากาศต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าการระบายอากาศของทั้งภายในศูนย์แล้วก็ห้องต่างๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อ่า ครับ ครับ
ในเกณฑ์ได้กำหนดเลยของเราจะไม่ได้เปิดแอร์ให้ตลอดเวลานะคะเพราะเนื่องจากว่าแอร์มันเป็นระบบหมุนเวียนภายในผู้สูงอายุจะไม่มีการระบายอากาศที่ดี
ครับ อ่า คือมันก็จะไม่โฟลว์เนาะอากาศมันไม่ได้ถ่ายเท
ใช่มันไม่ flow ใช่ก็จะมีการเปิดแอร์เป็นเวลาแต่ว่าเรามีบริการให้ทั้งแอร์ทั้งพัดลมค่ะแล้วก็มีในส่วนของการนำผู้สูงอายุออกมาจัดกิจกรรมมา
อ่า ครับ อื
ร่วมกิจกรรมต่างๆข้างนอกด้วย
ม อุ้ยผมอยากถามถึงกิจกรรมสักนิดหนึ่งเวลาที่ผู้สูงอายุเขาเดินออกมาพักผ่อนข้างนอกเนี่ยเขามาทำอะไรกันบ้างพี่แดน
ค่ะ ของแดนนี่จะดูแลเรื่องของกิจวัตรก่อนเนาะกิจวัตรตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนแล้วก็เซตเป็นเวลาค่ะเป็นตารางกิจกรรมตอนในช่วงของ7โมงถึง7โมงครึ่งของทุกวันเนี่ยผู้สูงอายุเขาจะทานอาหารร่วมกันค่ะที่ห้องทานอาหารด้านนู้นแล้วส่วนในกรณีของเคสติดเตียงก็จะมีน้องไปบริการให้ที่เตียงค่ะ
ครับ อ่า ครับ อือฮึ ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็ มีการนั่งพักผ่อนรีแลกซ์ทั่วไปเสร็จปุ๊บประมาณ9โมงครึ่งค่ะ9โมงครึ่งถึง10โมงครึ่งจะมีการทำกิจกรรมค่ะร่วมกันเป็นกิจกรรมสันทนาการเล็กๆน้อยๆเริ่มตั้งแต่ออกไปที่ด้านนอกนะคะไปในส่วนของการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านนอืกหลังจากนั้นก็คือมาร่วมกิจกรรมต่อเป็นในห้องกิจกรรมค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อ ม ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องรับประทานอาหารกันสักนิดหนึ่งพี่แดนเห็นพี่แดนได้บอกไปคือทุกๆช่วงเช้าเนาะเขาก็จะมารวมกันที่ห้องนี่ป่ะฮะฝั่งนี้เลย
ใช่ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้โอ้เขามีห้องแบบนันทนาการด้วยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลผู้สูงอายุกันอยู่ด้านในนะครับมีการแบบวาดภาพระบายสี
ใช่ค่ะ
อันนี้น่ารักมากๆเลยแต่ผมขอทักทายสักนิดนึงได้ไหมครับด้านในนะฮะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย วาดภาพระบายสี
ค่ะ
โอ้โหขอเข้าไปดูผลงานกันสักนิดนึงได้ไหมเอ่ย
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่น่ารักนะครับ ทำบ่อยไหมครับตรงนี้
ทำบ่อย
ไม่บ่อยนี่เลยนะฮะเขาก็จะมีการมาแบบว่าฝึกวาดภาพระบายสีลากเส้นตามรอยปะต่างๆนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการ
ใช่ค่ะกิจกรรม
ทำทุกวันนะฮะแบบนี้
ทำทุกวันแต่เป็นกิจกรรมหมุนเวียนค่ะแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะมีไม่ซ้ำกันนะคะเรื่อง
ครับ
จะเป็นในเรื่องของการฝึกพัฒนาการด้านของสมองชะลอความเสื่อมของสมองนะคะก็จะมี
โอ้ ครับ โอ้
วาดภาพระบายสีมีเกมต่อบล็อกอะไรประมาณนี้ค่ะร้อยมาลัยจะสลับวนกันไปเรื่อยๆไม่ได้ทำแบบเดิมทุกวัน
อื มครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อจะเป็นกิจกรรมด้านนอกค่ะเป็นการออกกำลังกายกิจกรรมกลุ่ม
ครับ โอ้โห ครับ ชอบไหมครับแม่ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบเนอะ
ร้อยพวงมาลัยร้อยอะไร
โอ้
ทำ
น่ารักมากๆเลยนะครับตอนนี้เขาก็ฝึกกันอยู่อ่ะเดี๋ยวเราให้เวลาเขาเนาะ
ค่ะ
ได้แบบว่าทำกิจกรรมกันก่อนนะครับก็คือนี่คือห้องนันทนาการทั้งหมดเลยถูกต้องไหมพี่แดนคือเขาก็จะเข้ามาฝึกทักษะต่างๆการร้อยมาลัยก็คือใช้กล้ามเนื้อมือด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เองนะครับแล้วเวลาที่เขาแบบที่พี่แดนบอกว่ารับประทานอาหารส่วนใหญ่ก็คือจะรับประทานอาหารกันที่
ที่ห้องนี้เลยค่ะ
ห้องนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่เขาก็จะมารวมกันที่นี่
จะเป็น ห้องกิจกรรมค่ะแล้วก็สันทนาการจะใช้ห้องเดียวกันเลยค่ะ
ครับผม นี่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในเรื่องของอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือห้องน้ำหรือว่าห้องสุขาคือผู้สูงอายุเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จากการที่เราได้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆแล้วในปัจจุบันนี้เราก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยเราก็จะเห็นว่าเขามีในเรื่องของการทำห้องน้ำให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งที่นี่เองเราก็ทำถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่แดนเดี๋ยวไปดูกันสักนิดนึงว่าห้องน้ำที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะนี่เราจะเห็นเลยว่าห้องน้ำผู้สูงอายุคุณผู้ชมนี่
ค่ะห้องน้ำนะคะเราจะมีการแยกเป็นของผู้สูงอายุค่ะแล้วก็เป็นของเจ้าหน้าที่
ปึ๊บ อ่า ครับผม
แล้วก็ภายในห้องน้ำเนี่ยจะมี โถชักโครกแล้วก็เป็นเก้าอี้สำหรับอาบน้ำค่ะของผู้สูงอายุซึ่งโถชักโครกก็ยังมีเกณฑ์กำหนดอีกจากทางสบสค่ะว่าจะต้องสูง
ครับผม อ่า ครับ
ไม่เกิน45 40 ถึง45เซนติเมตรจะมีทุกอย่างจะมีเรื่องของเกณฑ์บังคับค่ะ
อ่าฮะ ครับผม
เพื่อความปลอดภัยในการใช้
ครับ แสดงว่าผู้สูงอายุเวลาที่เขามาเข้าห้องน้ำหรือว่าทำธุระส่วนตัวเนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่มาคอยดูแลอยู่ด้านนอกด้วยถูกต้องไหมครับเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรยังไง
อุปกรณ์ต่างๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกิ่งสำหรับกดเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินหรือทำธุระเสร็จ
โอ้อันนี้ดีมากๆอ๋อนี่คุณผู้ชมครับเขาจะมีกิ่งด้วย
น้องก็จะกดเรียกผู้สูงอายุก็จะกดเรียกเด็กๆอะค่ะมาให้ช่วยในการพาขึ้นรถเข็นแล้วก็ออกจากห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม นี่นะคุณผู้ชมก็จะเป็นห้องน้ำที่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะถ้ามีผู้สูงอายุที่บ้านเนาะก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้คือจะต้องมีราวจับ
ใช่ ใช่ค่ะ เราจับทั้งสองด้าน
และราวจับเนี่ยเขาก็จะมีการฆ่าเชื้อต่างๆนานานะคุณผู้ชมคือผมเนี่ยล้างมือเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเราจะเห็นเลยว่าความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือต้องปลอดเชื้อโรคเลยทั้งหมดเลยนะฮะนี่เลยอ่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของอาหารต่างๆได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่แดนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะรู้นะเพราะว่าเนื่องจากผู้สูงอายุเองเขาก็รับประทานอาหารกันอยู่ทุกๆวัน
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเองมีการควบคุมในเรื่องของโภชนาการยังไงบ้างครับ
เรื่องของโภชนาการอาหารที่เราทำเนี่ยจะเน้นเรื่องของอาหารหลักครบ5หมู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุที่รับทานได้เองค่ะ
อืม ครับ อ่า ครับอือฮึ
ก็จะมีแม่ครัวค่ะซึ่งผ่านการประเมินละ
โอ้
ค่ะผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะ
ครับผม
จะมีการสอบว่าระดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการประกอบอาหารแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ศูนย์ดูแลในเรื่องของการรับประทานอาหารให้ได้โภชนาการนะคะ
อือฮึ ครับ
จะมีเรื่องของการตรวจน้ำตาลตรวจเช็คน้ำตาลให้ค่ะเป็นสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ
ครับอืม ครับผมนะฮะ
จะตรวจเช็คทุกวันจันทร์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูระดับปริมาณน้ำตาลในเลือดว่าอาหารที่เขาได้รับเนี่ยมี
ครับ ครับผม
ความแบบหวานเกินไหมเค็มเกินไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่างเงี้ยในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเองมันต้องมีข้อมูลที่เชื่อมกับทางโรงพยาบาลด้วยไหมครับที่เราจำเป็นต้องรู้
ด้วยค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของยาต่างๆอาหารที่ต้องควบคุมเราต้องทราบไหมครับอืม
เรื่องของ โรคประจำตัวค่ะต้องทราบในการที่ผู้สูงอายุจะมาพักที่นี่ค่ะหนึ่งต้องแจ้งรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวเรื่องของโรคประจำตัวยาที่รับประทานแล้วก็
ครับ อา ครับ อืม
กิจกรรมหรือการดูแลที่ทำได้และทำไม่ได้ในเขตนั้นๆด้วยค่ะ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับจากที่เราไปเดินชมเดินเที่ยวกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาคุณย่าคุณยายดีกว่าที่จะมาเป็นตัวแทนพูดคุยถึงความรู้สึกเราสักคนหนึ่งเนาะจริงๆผมก็อยากเข้าไปพูดคุยเหมือนกันว่าเอ๊ะตั้งแต่ที่เขาเข้ามาการดูแลที่ไม่ใช่ครอบครัวหรือว่าลูกหลานของเขาที่เข้ามาดูแลแต่เป็นคนอื่นเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงแล้วก็ได้รับการบริการไปยังไงนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณแม่ที่น่ารักมากๆนะครับเป็นผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยความรู้สึกกันสักนิดนึงละกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่วันนะครับ
ค่ะ
แม่วันมาอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยัง
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการที่ได้มาอยู่ที่นี่
ค่ะ ก็เหมือนกับอยู่บ้านตัวเองค่ะ
เหมือนเลย
เหมือนเลยก็บริการ ทุกอย่างค่ะ
ดีเลยเหรอครับ
ค่ะดูแลทุกอย่าง
คุณแม่ได้ฝึกอะไรบ้าง
ฝึกเหรอคะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณแม่แอบแบบว่าลากเส้น
ลาก
ระบายสี
ระบายสีออกกายทำกายภาพตอนเช้าค่ะ
ครับผม
ทำกายภาพตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายถ้ามีเวลา ก็ลอยพวงมาลัยลอยเลย
ครับผม
ใช้ สมองค่ะ
อืมคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ78ย่าง 79
78นะคุณผู้ชมย่าง79คุณแม่ยังสุขภาพดีอยู่เลย
มันเป็นจ้ะ
ยังสดใสน่ารัก
<laughs>
นะครับคุณแม่ออกกำลังกายยังไงอะไหนลองทำให้ผมดูสักนิดนึงเวลาที่เขามาฝึกให้คุณแม่แบบยืดเหยียดอะไรอย่างเงี้ย
ยืดอย่างนี้นะคะอย่างนี้ค่ะ
นี่ โอ้
แล้วก็1 2 3
อ๋อมีการแบบทำระดับอย่างนี้ด้วย
4 ค่ะทำระดับค่ะสี่ สี่ก็หน้าท้องน้อย
ครับผม
พักประมาณ10 วินาที
โอ้โห
แล้วก็ยก ยกยกอย่างนี้ค่ะ
นี่ วันนี้เองเนี่ยนอกจากที่เรามาพูดคุยกับคุณแม่มาดูสถานที่แล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายไปพูดคุยกับทางพี่แดนอีกครั้งหนึ่งละกันถึงทริคดีกว่าในการเข้ามาอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุหรือใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเข้าใจพฤติกรรมหรือดูแลเขาได้ถูกวิธีได้อย่างไร
ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่นั่งคุยกับพี่แดนกันนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากที่ผมเองนะได้เดินทางเข้ามาที่นี่นะมันก็ลบภาพในเรื่องของภาพจำความรู้สึกนะฮะที่ใครหลายๆคนเนี่ย อาจจะฝังเข้าไปในตัวของคุณเองอยากให้ทุกคนลองเข้ามาสัมผัสนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงสุดท้ายแล้วพี่แดนครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกับผู้สูงอายุเองจากที่เข้ามาเราจะเห็นเลยว่าทุกคนมีรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ
มีความสุข มันเกิดจากการดูแลของเจ้าของเองด้วยนะที่ต้องเข้ามาคุมในเรื่องของมาตรฐาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูพฤติกรรมของผู้ที่เข้ามาดูแลอย่างนี้เราเข้าไปดูแลยังไงบ้างครับ
ดูแลเรื่องของสภาพของร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะน้องๆที่นี่ทุกคนจะเน้นเรื่องของความใส่ใจในการให้บริการค่ะ
ครับ อืม
เรื่องรวมถึงเรื่องของสภาพจิตใจด้วยค่ะจะต้องมีการพูดคุยการให้คำปรึกษาต่างๆการรับฟัง
ครับ อา ครับ อืม
ซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยในการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
ครับ ก่อนที่เราจะ มีเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งเข้ามาปฏิบัติงานหรือว่ามาสมัครงานกับพี่แดนเองอะเราดูคุณสมบัติเขาเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ หนึ่งเรื่องของการศึกษาน้องที่จะมาทำงานในด้านนี้ค่ะเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุจะต้องผ่านเกณฑ์ค่ะ
อา ครับ
ในการอบรมดูแลผู้สูงอายุอะค่ะใช้เกณฑ์ 480 ชั่วโมงค่ะ
อืม โอ้
ของกรมสบสกำหนด
คือต้องผ่านจุดนี้มาก่อน
ต้องผ่านใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคุณได้ไปเจอกับผู้สูงอายุแล้วก็ได้เรียนรู้กันจริงๆแล้วก็ไม่มีปัญหากันจริงๆด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
และผมอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือทางเนี้ยทางศูนย์ของเรามีกล้องวงจรปิด
ใช่
ที่ติดทุกจุดจริงๆสิ่งนี้มันก็คือสิ่งที่สำคัญด้วยถูกต้องไหมครับ
เน้นเรื่องของความปลอดภัยค่ะในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนอกจากเราจะให้บริการแล้วเรายังดูเรื่องของความปลอดภัยในจุดต่างๆค่ะของสถานที่
อา ครับ อืม ครับผมอันนี้คือสำคัญ
ค่ะ มากๆเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เป็นความรู้คุณผู้ชมดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมเองที่มีผู้สูงอายุ
ค่ะ
ที่อาจจะอยู่ในบ้านอาจจะเป็นคุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณพ่อคุณแม่ในตอนนี้ อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เขาเอาแต่ใจ ทำไมเดี๋ยวนี้เขางอแง จะกินอะไรก็ต้องเรื่องหมายถึงว่าเปลี่ยนเมนูอยู่บ่อยๆที่จริงมันคือพฤติกรรมของผู้สูงอายุถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะก่อนอื่นต้องอธิบาย ให้เข้าใจก่อนนะคะว่า เวลาที่เราก้าวย่างเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอะค่ะจะมีความเสื่อมของร่างกายเกิดขึ้นอาจจะเป็นความเสื่อมด้านร่างกายและด้านของสมอง
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นจุดเน้นเลยไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์หรือทางบ้านนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะช่วยกันดูในเรื่องของจิตใจเรื่องของการรับฟังให้มากๆค่ะเพราะว่าพอมีความเสื่อมเกิดขึ้น
อา ครับผม อืม
เขาเรียกอะไรคะ ความช้าในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆค่ะค่อนข้างลดลงฉะนั้น
อา ครับ
คนที่มีหน้าที่ในการดูแลทั้งที่บ้านและทางศูนย์ดูแลค่ะก็จะต้องมีในทักษะเรื่องของการรับฟังให้มากๆค่ะจุดนี้เลย
ครับ ครับผม คือเราก็ต้องเข้าใจเนาะในตัวของผู้สูงอายุเองอย่างที่คำที่เขาบอกว่า
เข้าใจใช่ค่ะ
เขาเหมือนจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ทำอะไรช้าลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่การที่เราไม่เข้าใจหรือเราไปใช้อารมณ์มันก็ทำให้เขามีความน้อยอกน้อยใจด้วยมันก็คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แดนมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับสอดรู้ครั้งหน้าครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับของธุรกิจอะไรอาชีพอะไรหรือเรื่องราวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้เราทั้งสองคนผมและก็พี่แดนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ